สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีวางพวงมาลาน้อมรำลึกรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราชค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 23 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังเก่า นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิธรจันทมฤก ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายศินาธรโอเอี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายปรีดาสุขใจ ปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อัยการ ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 58 รูป โดยได้รับเมตตาจากพระเทพวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำสวดพระพุทธมนต์และออกรับบิณฑบาต ขณะที่ทางด้านอำเภอหัวหินร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหินกำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราชประจำปี 2567 เพื่อน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ ช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกานายพลกิจพวงวลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน เป็นประธานพิธีสวดพระพุทธมนต์ณอาคารอเนกประสงค์โดมโรงเรียนหัวหิน โดยมีนายชยาธรเฉียบแหลมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน นายจักรพงษ์อินทรหอมรองอัยการจังหวัดหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นางไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินและคณะฝ่ายบริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงาน ภาครัฐ เอกชน นักเรียนนักศึกษา กลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วม มีดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 99 รูปจากวัดต่างๆ บริเวณสองข้างทางภายในโรงเรียนหัวหิน เวลา 8:30 น.พิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีหน่วยงานเข้าร่วมวางพวงมาลากว่า 40 หน่วยงาน จากนั้นเวลา 10 นาฬิกาของวันเดียวกันที่สถานีรถไฟหัวหิน นายพลกิจ พวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน ประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน พัฒนาทำความสะอาดสถานีรถไฟหัวหิน ห้องสมุดรถไฟ โดยมีนายชยาธรเฉียบแหลมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาล พันตำรวจเอกกัมปนาทนาวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน พร้อมด้วยจิตอาสาจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชนจิตอาสาจากหลายๆสาขาอาชีพในพื้นที่จำนวนมาก ร่วมพัฒนาทำความสะอาดเก็บขยะบนรางรถไฟ และบริเวณสถานีรถไฟหัวหินโดยรอบ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองหัวหิน และเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวที่มาเยือน เนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี 2567 อีกด้วย และที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าที่ว่าการอำเภอชะอำ นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอชะอำ พนักงานบุคลากรทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือวันปิยมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประเทศชาติและชาวไทยนานับประการ นายอำเภอชะอำได้เป็นประธานวางพวงมาลา ถวายพวงมาลัยดอกไม้สดกราบสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีเทศบาลเมืองชะอำ สถานีตำรวจภูธรชะอำ เทศบาลตำบลนายาง เทศบาลตำบลบางเก่า คณะผู้บริหาร ข้าราชการพลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่เข้าร่วมวางพวงมาลาตามลำดับ พร้อมกันนี้นายอำเภอชะอำเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันปิยมหาราช โดยร่วมกันเก็บขยะกวาดพื้น ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบที่ว่าการอำเภอชะอำให้สวยงามสะอาดตาพร้อมรองรับประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการ ณ ที่ว่าการอำเภอชะอำ ประจวบคีรีขันธ์ปลูกแสมปล่อยปูสร้างแหล่งอาหารให้ลิงค่ะ วันที่ 23 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำที่บริเวณชุมชนปากคลองบางนางรมเขตเทศบาลอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนสร้างแหล่งอาหารให้กับลิงแสมเขาช่องกระจกเป็นการเตรียมความพร้อมพื้นที่ก่อนดำเนินการย้ายลิงแสมกว่า 1,000 ตัวมาพักอาศัยที่ป่าชายเลนต้นปีพ.ศ.
2568 เพื่อแก้ปัญหาลิงรบกวนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเขตเทศบาลและสถานที่ราชการ โดยมีนายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสมนึกพรหมสอนประมงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายนิทัศน์จันทองผู้บัญชาการกองเรือพิทักษ์วารี นายสุรชัยพรหมรัตนเลิศประธานชุมชนปากคลองบางนางรม หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกลุ่มจิตอาสาพิทักษ์วารีเข้าร่วมกิจกรรม โดยภายในกิจกรรมได้ร่วมกันปลูกพันธุ์กล้าไม้อาทิต้นโกงกาง ต้นแสมและต้นโปร่งแดงจำนวนกว่า 100 ต้น จากนั้นได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำประกอบด้วยพันธุ์ปลากระพงขาวจำนวน 999 ตัว ปูดำ 199 ตัว และปูหินจำนวนกว่า 1,000 ตัว ลงสู่ป่าชายเลนปากคลองบางนางรม เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศและสร้างแหล่งอาหารให้กับลิงแสมก่อนนำกลับมาคืนถิ่น นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า การทำกิจกรรมในวันนี้เป็นการร่วมกันสร้างแหล่งอาหารซีฟู้ดให้กับลิง เนื่องจากลิงแสมเขาช่องกระจกชอบอาหารซีฟู้ด วันนี้จึงได้ร่วมกันปลูกป่าบนพื้นที่ป่าสงวนคลองบางนางรม ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 500 ไร่ และร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปูปลาเพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และหลังจากนั้นในช่วงต้นปี 68 จะเริ่มดำเนินการทยอยทำหมันลิง และหลังจากทำหมันแล้วก็จะนำมาทดลองปล่อย ให้ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในป่าคลองบางนางรม จะเป็นการทยอยนำมาปล่อยไม่ได้นำมาปล่อยพร้อมกันทั้งหมด ซึ่งมีปัญหาอะไรก็ต้องค่อยๆ ปรับแก้กันไป ส่วนพื้นที่ปัญหาข้อพิพาททับซ้อนระหว่างที่หลวงกับเอกชน จะต้องแก้ไขไปตามข้อกฎหมาย ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา และในอนาคตก็พยายามผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศต่อไป จึงอยากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและทุกคนให้ร่วมด้วยช่วยกัน
ในการที่มาดำเนินการตรงนี้นะครับเริ่มต้นจากการ สอบถามความคิดเห็นก่อนว่า เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของลิงแสมที่เขาช่องกระจกอย่างไรนะครับก็ท่านรองคมกิจเนี่ยก็ได้ประชุมปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมร่วมกับชุมชนในบริเวณนี้นะครับ12ชุมชนเพื่อหาทางออกร่วมกันอย่างมีส่วนร่วมนะครับ ก็ได้แนวทางร่วมกันนะครับบอกว่า มีความจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาพื้นที่เพื่อที่จะ ขยับขยายลิงแสมที่อยู่ที่บริเวณเขาช่องกระจกเนี่ย ซึ่งมี การ สำรวจคร่าวๆนะประมาณ1,000 กว่าตัว แนวทางก็คือว่าจะต้องมาสร้าง ที่อยู่ให้เขาใหม่นะครับ ก็มาดูไว้หลายจุดนะครับที่ได้ตกลงใจกันก็คือว่าจุดนี้ครับ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ แล้วก็ถ้า พัฒนาไปแล้วเนี่ยก็จะสร้าง เป็นแหล่งอาหารแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่ได้ สอบถามทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่า ประมาณ 500 ไร่โดยประมาณนะครับ ตรงนี้คือแนวทางที่สำคัญทีนี้ก่อนที่จะมาได้เนี่ยครับต้องใช้เวลาในระยะแรกนิดหนึ่งก็คือเตรียมความพร้อม หลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็พี่น้องประชาชนในชุมชนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับ ก็มาเตรียมความพร้อมพื้นที่นะครับ เตรียมยังไงก็คือเตรียมด้วยการ ปลูกป่านะครับ เพื่อที่จะให้มีความ สมบูรณ์ แล้วก็ปล่อยพวกอาหารทะเลนะครับเพื่อที่จะให้เป็นอาหารของลิงในอนาคต อย่างวันนี้ครับก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่ หน่วยงานต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีทั้งในส่วนของประมงจังหวัด ในส่วนของพัฒนาชุมชนจังหวัดทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พี่น้องชุมชนในบริเวณนี้นะครับ ทั้ง 12 ชุมชนก็มาปลูกป่ามาปล่อย อาหารอย่างต่อเนื่องครับ ตรงนี้เป็นจุดแรกครับที่จะเตรียมความพร้อม พอมีเตรียมความพร้อมไปแล้วนะครับ ก็จะ เตรียมที่จะนำลิง ที่ผ่าน การทำหมันแล้วนะครับ ซึ่งได้ ประสานการปฏิบัติกับทางกรมอุทยานแห่งชาติแล้วนะครับ มาดำเนินการ หลังจากที่ทำหมันเรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงจะขยับมาที่นี่ เป็นลักษณะของการทยอยมานะครับ ไม่ใช่มาทั้งหมดเพื่อที่จะมาดูว่าพอเข้ามาอยู่บ้านใหม่แล้วว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือไม่ ถ้าหากไม่มีปัญหาอุปสรรคก็จะ ทยอยมาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมาติดตาม ดูความ ก้าวหน้านะครับ แล้วก็มาติดตามดูปัญหาด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าหลังจากขยับมาแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรติดตามมาหรือเปล่าครับ ต้นปีหน้าเนี่ยครับ ต้นปีหน้าก็คือ ปีนี้ปีงบประมาณ 68 นะครับ ก็ประมาณช่วงธันวามกราเนี่ย ก็จะเป็นขั้นตอนของการ ทำหมัน นะครับ โดย เจ้าที่ของกรมอุทยานนะครับ โดย ทางเทศบาลเมืองประจวบเนี่ยก็สนับสนุนงบประมาณ อันนี้คือเริ่มแล้วครับพอเริ่มในช่วงนั้นเนี่ยก่อนที่จะถึงตรงนั้นมีเวลา 2 เดือนในการที่จะมาเตรียมความพร้อมตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการทำคู่ขนานกันไป kick off จริงๆก็คือในเรื่องของการทำหมัน แล้วหลังจากทำหมันก็จะเริ่มแล้วครับ เริ่มทยอยโดยการ ทยอยอย่างที่บอกครับ เป็นชุดๆมา แล้วก็มีการติดตามการแก้ไขปัญหาครับ
อุทยานแห่งชาติกุยบุรีปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวในวันรักต้นไม้แห่งชาติค่ะ นายอรรถพงษ์ เภาอ่อนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ บริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี หมู่ 5 บ้านยางชุม ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี โดยร่วมกันปลูกไม้มีค่าจำนวน 300 ต้น ดำเนินการปลูกป่าในพื้นที่ 1.5 ไร่ พันไม้ที่ปลูกประกอบด้วยยมหอม หว้า มะขาม และจามจุรี เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ฟื้นฟูพื้นที่ป่า และคืนธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ ช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ลดมลภาวะเป็นพิษจากฝุ่นและหมอกควัน อีกทั้งลดภาวะโลกร้อนเพื่อสืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า ในการพัฒนางานด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติหรือวันรักต้นไม้แห่งชาติ ถือกำเนิดขึ้นจากแรงปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าที่ทรงให้ความสำคัญต่อการบำรุงรักษาต้นไม้และต้องการฟื้นฟูความสมดุลของธรรมชาติโดยพระองค์ทรงปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยพระองค์เองมาตลอดพระชนชีพด้วยเหตุนี้คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2533 กำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีซึ่งถือเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติต่อมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการระดมความเห็นจากบุคคลทั่วไปเพื่อกำหนดชื่อที่เหมาะสมสำหรับวันดังกล่าวปรากฏชื่อวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติได้รับการพิจารณาทำให้วันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติหรือวันรักต้นไม้แห่งชาติในวันที่ 15 ตุลาคม 2533 เป็นต้นมา รวบแล้วมือฆ่าชิงทรัพย์เมียอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ที่หน้าอาคารภูธรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจโทนัยวัฒน์ พเดิมชิต ผู้บัญชาการภาค 7 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีกิตติสุขสมภักดิ์ ผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกธานินทร์ ฉัตรเจริญพร รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกสมเกียรติโฉมฉาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ ร่วมแถลงข่าวผลการจับกุมตัวนายวิรัตหรือแป๊ะขอสงวนนามสกุล อายุ 41 ปี อยู่บ้านเลขที่ 7604 หมู่ 10 ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ผู้ต้องหาคดีฆ่าชิงทรัพย์นางปานีวาดประเวศ เมียอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านบางเกต หลังสืบทราบและจับกุมตัวได้ในพื้นที่ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2567 ช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาโดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2567 เวลาประมาณ 10:30 น.สถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตที่บ้านเลขที่ 2 ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พบศพนางปานีวาดประเวศนอนเสียชีวิตอยู่กลางบ้าน ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือร่องรอยใดๆบนร่างกาย ด้านสามีผู้ตายไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต ต่อมาลูกสาวของผู้เสียชีวิตได้กลับมาที่บ้าน พบรอยรองเท้าและร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สิน ตรวจสอบพบว่ามีทรัพย์สินสูญหายหลายรายการ เช่นอาวุธปืนและรถจักรยาน ทางผู้เสียหายเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์ ทางสถานีตำรวจภูธรชะอำจึงได้รายงานให้พลตำรวจโทนัยวัฒน์ พเดิมชิต ผู้บัญชาการภาค 7 และพลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ รองผู้บัญชาการภาค 7 ทราบ แล้วสั่งการให้พลตำรวจตรีกิตติสุขสมภักดิ์ ผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีประสบชัย มัสยวานิชกุล ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภาค 7 พันตำรวจเอกการธรรมเกษม รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกธัญญาคุดเผือก รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกพงศิริเก่งนอก ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดเพชรบุรี และพันตำรวจเอกสมเกียรติชมฉาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ ระดมทีมสืบสวนในสังกัดเร่งรัดสืบสวนจับกุมผู้กระทำผิด จนกระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายวิรัตหรือแป๊ะขอสงวนนามสกุลอายุ 41 ปี เป็นผู้ก่อเหตุ และต่อมาศาลจังหวัดเพชรบุรีได้อนุมัติหมายจับตามหมายจับของศาลจังหวัดเพชรบุรีที่ 582 ปี 2567 ลงวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ในความผิดฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้ ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต่อมาวันที่ 23 ตุลาคม 2567 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจบังคับการสืบสวนสอบสวนภาค 7 กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดเพชรบุรี และสถานีตำรวจภูธรชะอำ ได้จับกุมตัวผู้ต้องหาดังกล่าวได้ในพื้นที่ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี จึงนำตัวมาสอบปากคำพร้อมของกลาง 1. กระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ 12 ปลอกสีเขียวจำนวน 4 นัด 2. กระสุนปืนขนาด.38 ซุปเปอร์จำนวนรวม 32 นัด 3. ธนบัตรเก่าสะสมจำนวน 5 ฉบับได้มาจากการลักทรัพย์ 4. กล้องถ่ายภาพดิจิตอล 1 อันได้มาจากการลักทรัพย์ 5 นาฬิกาข้อมือจำนวน 1 เรือนได้มาจากการลักทรัพย์ 6 กระเป๋าโน้ตบุ๊กสีครีมจำนวน 1 ใบได้มาจากการลักทรัพย์ จากการสอบปากคำทราบว่านายวิรัตหรือแป๊ะได้เดินทางมาที่บ้านที่เกิดเหตุ เพื่อมาขอเงินกับนางปราณีผู้เสียชีวิต ซึ่งเคยรู้จักกันมาก่อน แต่ผู้ตายปฏิเสธไม่ให้ยืมเงินและตะโกนเรียกให้คนช่วยเหลือ จากนั้นนายวิรัตหรือแป๊ะได้ลงมือบีบคอนางปราณีผู้เสียชีวิต และเอาทรัพย์สินไป หลังก่อเหตุได้หลบหนีมาอยู่ที่ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี จนกระทั่งถูกจับกุมสำหรับประวัติอาชญากรรมของนายวิรัตหรือแป๊ะ 1. เมื่อ 17 กันยายน 2553 ถูกจับกุมในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเสม็ดจังหวัดชลบุรี ข้อหาขับขี่รถยนต์สาธารณะแล้วเสพเมาสุราของมึนเมา 2. เมื่อ 23 เมษายน 2556 ถูกจับกุมตัวในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ข้อหาฉ้อโกง 3. เมื่อ 17 กันยายน 2558 ถูกจับกุมในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรตะพานหินจังหวัดพิจิตรข้อหาฉ้อโกง 4. เมื่อ 20 กันยายน 2558 ถูกจับกุมในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ข้อหารักทรัพย์ผู้อื่น 5. เมื่อ 5 เมษายน 2558 ถูกจับกุมตัวในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ข้อหาร่วมกันฉ้อโกง 6. เมื่อ 2 สิงหาคม 2566 ถูกจับกุมตัวในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ในข้อหาตัวการฉ้อโกง 7. มีหมายจับของศาลจังหวัดพัทยาที่ 422 ปี 2566 ลงวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานสถานที่ราชการ และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 จีอันตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ